เรามาถึงแล้วครับ น้ำตกเขาชะเมา โอ้น้ำตกครับน้ำตก เราเจอแล้วครับเราเจอน้ำตกแล้ว ดูสิครับนี่คือภาพมุมสูงนะครับเราใช้โดรนในการ ถ่ายทอดสด เด็กๆฮือฮาครับ
โดด แล้ว
ดูสิฮะ
น้ำมันตื้น
ย้อย แล้วผมก็เจอ แหล่งที่เรียกว่าน้ำ เจอโตโต้ครับ
เจอโตโต้นะครับ
เราเจอจระเข้ครับ
โตโต้ตัวเป็น
จระเข้น้ำจืดนะโอ้โห
ทำไมมันเข้าไปอีกว่า แต่จริงๆนะมัน
เรามาเที่ยวน้ำตกเราเจอจระเข้น้ำจืด
พอตั้มเอาอีกรอบนึงไหม
ฮะ
อ้าวจมน้ำตายแค่มันส่ง นี่
มันจะตายน้ำเอาสร้อย
ตายแล้วล่ะ
เราจะช่วยชีวิตโตโต้นะฮะ
โตโน่
โตโต้จมน้ำครับ ช่วยชีวิตครับผม ช่วยชีวิตโตโต้นะครับ เขาตกใจมนุษย์นะครับผม ตรงนี้ครับ จมน้ำต้องช่วยเขาหน่อยครับผม สิ่งที่เรียกว่า น่ารักก็เป็นได้ เดี๋ยวผมจะรีบปล่อยนะครับเพราะว่าเขาจะ งอกออกมากัดนะครับผมเราต้องรีบปล่อยเขาหน่อย 1 2 3ไปแล้วครับน้องไปแล้วครับ โตโต้ไปแล้วครับ เลย
อย่าลืมกดไลค์แชร์กดตามแล้วก็กดกระดิ่งกันด้วยนะครับ
โต้ไปแล้วครับ ไปแล้วครับ ต่อทะเลครับ เราจะไปทะเลกัน อะไรนั่นอะไรนั่น เฮ้ย เฮ้ยอะไรนั่น อะไรนั่นทุกคน เฮ้ย เดินมาจากน้ำตก เจอทะเลครับทุกคน เฮ้ยเป็นไปได้ไงนี่อ่ะ สุดยอดครับทุกคน เจอทะเล เดินจากเขามาเจอทะเลครับ มาถึงทะเลแล้วอยู่เฉยได้ไงครับเตะสิครับ เตะบอลสิครับ เตะสิครับโอ้โห โอ้โห เอา โอ้โหสกัด สกัดโอ้หลบหลบโอ้โห เอาสิครับตามสิครับ อยู่ทำไมครับตามครับใครจะโง่ตาม <laughs> โอ้โห